ก็กราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้นะครับทางอู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ด จำหน่ายรถไถนะครับมือสองรถเช็ครถตามสภาพ รถเก่าไทยนะครับหนึ่งหนึ่งสามหมู่สิบเอ็ด ตำบลห้วยหิลาดอำเภอสุรูจังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับ จะมีโอกาสได้มาขายรถแทรกเตอร์เป็นหกหกหนึ่งศูนย์เอกสารอินวอยพร้อมโอนนะครับรถคันนี้เป็นรถเช็ค ท่านใดอยากจะได้รถไว้ใช้ก็โทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามได้ รายการเช็คคันนี้มากมายนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสรับประกันเครื่องยนต์นานสามเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับเปลี่ยนปากใบมีดหน้าให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนปากใบมีดหน้าใหม่เปลี่ยนซิลกระบอกใบมีดหน้าใหม่นะครับ ทำระบบบูทคอช้างสองข้างใหม่นะครับ ทำเครื่องยนต์ให้ใหม่คันนี้นะครับ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบให้ใหม่นะครับทำบาร์วาล์วไอดีเอเสียให้ใหม่ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่นะครับคันนี้ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่ นะครับคันนี้นะครับ เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยใหม่นะครับ เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยใหม่เปลี่ยนกระบอกชักข้างพวงมาลัยของ บี เอ็ม ใหม่นะครับ ย้ายกรองอากาศใหม่กรองอากาศลูกใหม่ทั้งชุดนะครับ กรองอากาศลูกใหม่ทั้งชุด เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่หมวกเบรกสองข้างใหม่นะครับเปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ ปรับเฟืองท้ายใหม่นะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถัง เช็คระบบปั๊มแดงให้ใหม่เช็คระบบปั๊มขาให้ใหม่เปลี่ยนกรองไฮดรอลิกใหม่นะครับ คันนี้ <coughs> เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่ หลังคาใหม่นะครับเบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่ บังโคลนหลังคู่ใหม่นะครับ บังโคลนหลังคู่ใหม่ นะครับคันนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์นะครับบังโคลนหลังคู่ใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่ ยางใหม่สี่เส้นแท้ห้าง ยี่ห้อดิสโตน ยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะครับชุดใบมีด นะครับสวยๆนะครับ ใบมีดคานสวยๆนะครับชุดใบมีดคานสวยๆหางเจ็ดนะครับคันนี้ ชุดใบมีดชุดหางเจ็ดนะครับ ท้ายสวยๆนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์นะครับหกหกหนึ่งศูนย์คันนี้ไว้ใช้นะครับเอกสารเล่มเอกสารใบอินวอยพร้อมโอนนะครับทักมานะครับ ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับจำหน่ายรถไถรถเช็ครถมือสองรถตามสภาพ หนึ่งหนึ่งสามหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยลาดอำเภอสรูเจ้าร้อยเอ็ดศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับทักมานะครับคันนี้นะครับหกหกหนึ่งศูนย์นะครับเป็นรถเช็ครับประกันเครื่องยนต์นานสามเดือนราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทส่งฟรีทั่วประเทศ ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ